สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาทำหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ หนวดปลาหมึกยักษ์ ที่เขาขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ เราจะทำยังไงให้ สวยเด้งนะคะ น่ารับประทาน ถ้าใครสนใจอยากจะทำไปขายนะคะ ก็ทำได้นะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ หรือว่าใครอยากจะทำรับประทานเองก็ได้นะคะ ทำไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่หัวสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าเราทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ เราจะผ่าตรงฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็แบกออกนะคะ ตรงปากมันเราก็ดึงอย่าให้มัน ติดหนวดนะคะ เนี่ยค่ะ เราเอามีดกรีดอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะคะ ฝั่งนี้จะไม่ใช่นะคะ ตรงที่สีดำๆค่ะ เราจะทำฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่หัวนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำอีกหัวหนึ่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผ่าตรงนี้นะคะ ทำง่ายๆค่ะ เราก็แบกออกอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเราก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ เกลือไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าเราทำแค่5กิโลนะคะ ถ้าทำ10โลเราถึงใส่1ถ้วยเลยนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ อันนี้ก็จะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ หรือเราไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ได้กำหนดเวลานะคะ บางคนก็ทำเด้งเร็วค่ะ บางคนก็ เด้งช้านะคะ เราก็ดูตัวปลาหมึกเอานะคะว่าใช้ได้หรือยังนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ หนวดมันก็จะงอนะคะ หนวดมันจะผึ่งใหญ่กว่าเก่านะคะ ค่ะ หน้าตาก็แบบนี้นะคะ สวยกว่าตอนที่เราหั่นใช่ไหมคะ ตอนที่เราผ่า ถ้าได้อย่างนี้ก็พอได้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เวลาแล้วเนี่ยมันจะกรอบเลยนะคะเนี่ย มันจะแตกต่างจาก ตอนที่เราไม่ได้ ปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างประมาณ2น้ำนะคะ เผื่อเวลาเราจะไปแช่น้ำจะได้ใสนะคะ เราไปแช่เราก็แช่น้ำกับน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ ความเค็มมันจะหายไปเองค่ะ เวลาเราแช่เก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ หนวด ยาวมันก็จะแข็งอย่างนี้นะคะ จะกลมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าโดนน้ำแข็งความเย็นอีก ก็จะเด้งขึ้นกว่าเก่านะคะ ก็จะสวยกว่าเก่าแข็งกว่าเก่าอีกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คนเดินผ่านไปผ่านมาลูกค้าเขาก็สะดุดตาเขาก็จะหยิบซื้อของเรานะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ